โอเค เรียกว่าโอโอไป stop open stop open อยู่เนี่ย ดูคนดูคนพายกระเป๋าให้ <laughs> กระเป๋า <laughs> กระเป๋าสาร <laughs> ไม่บายโอเค ลืมเอาไอ้นี่ เดี๋ยว stop ก่อนแป๊บนึง โอเค ไป อันนี้มันก็จะนิดหน่อยมันไม่ค่อยสั่น นี่แหละ มาแล้วที่ประจำมาเด้ ดูเด็กๆ ดูเด็กๆแต่ที่ประจำแล้วเนี่ย อุ้ย water up อ่ะ น้ำทะเลขึ้น อ่านี่มาถึงที่แล้วจ้า เอานี่ก่อน อือฮึ น้ำขึ้น โอ้ซิลิโคน